สวัสดีครับ พบกับผมใน PNR 1996 Racing นะครับ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวรถนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วที่รีวิวที่แล้วแล้วมาเนี่ยเป็นแค่ทั่วๆไป แต่วันนี้ฤกษ์งามยามดีตรงกับวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งเป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่ง ท่านอุตส่าห์ทรงงานเพื่อพวกเรามา 70 ปี หรือนานกว่านะครับทุกท่าน หลายท่านจะรู้จัก แต่เพราะว่าเด็กรุ่นหลังๆ อย่างพวก Gen Z Gen Alpha เนี่ยต้องศึกษาไว้นะครับ กับเรื่องของประวัติพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้น มาเล่าประวัติคร่าวๆกันก่อน ซึ่งจะเป็นการรีวิวเรื่องรถทรงงานที่ชื่อ Land Rover Series 3 นะครับ มันเป็นยังไงล่ะครับ เอาเท่าที่รู้นะครับ ผมได้ยินมาจากผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาบอกว่า อย่างนี้ครับ ตอนนั้นปีพ.ศ. 2524 ตรงกับวันที่ 7 กันยายน ซึ่ง ผ่านมาแล้ว 44 ปีครับท่านผู้ชม 44 ปีที่แล้ว ในตอนนั้น ต่างจังหวัดบางพื้นที่ถนนยังมีความแบบทุรกันดารอยู่พอควร นะ ตอนนั้นท่านเสด็จไป เยือนที่หมู่บ้าน เจาะ บากงที่ตำบลปูโยะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นทางตอนใต้สุดของประเทศแล้วมันเผลอๆไปติดกับชายแดนทางฝั่งประเทศ มาเลเซีย นะครับ ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องทางด้านภูมิศาสตร์ หรือเรื่องของ ประวัติความเป็นมานะครับ ก็จะรู้ดีนะครับ ทีนี้ มันมีภาพช็อตเด็ดอยู่ประทับใจตรงที่อย่างที่ทุกท่านเห็นนี่แหละครับ ก็คือท่านนั่งทรงนั่งพิงรถยนต์พระที่นั่งของท่านเอง แล้วก็มีการ ทรงอธิบายในเรื่องงานต่างๆ ว่าจะต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้ มีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไง มีชาวบ้านบางส่วนเนี่ย ก็ออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ซึ่ง มีทั้งไทยพุทธและมุสลิมอยู่ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องรถของเรากันต่อ นี่คืออนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่ที่สุไหงโกลกนะครับ นี่จะประมาณนี้เป็นแบบจำลอง เพื่อเป็นการ รำลึก เขาเรียกว่าน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับผม นี่ครับ ด้านหน้าเขาจะประมาณนี้ จะเป็น ต้องบอกก่อนว่า Land Rover เนี่ยเป็นทั้งรถ farmer เป็นรถแบบลุยงานลุยสวน มันคือไปได้ทุกสถานการณ์อะ แดดออกฝนตก ป่าไม้ยังไงก็ช่าง ซึ่ง มีการจอดโชว์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ในประเทศไทยนี่แหละครับ ซึ่งตรงนี้ท่านต้องไปตามข่าวกันเอาเองนะครับ อ่ะไป นี่ครับตัวรถคร่าวๆของเขานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใกล้เคียงของจริงก็สัก 90% เห็นจะได้ ล้อเปลี่ยนใหม่แล้วครับเอาแบบลุยๆหน่อยสีดำนะครับ ยางอะไหล่มีครบกระจกประตูเนี่ยมีหมด ชิ้นส่วนรอบด้านจะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบกันนะครับ ว่ารถที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงใช้ออกงานเสด็จในพื้นที่ธุรกันดารเนี่ย มันเป็นอย่างไรไปดู ใช้ได้ครับผม ครับผมครบถ้วนกระบวนความครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวสั้นของ การรีวิว รถทรงงาน ที่ชื่อ Land Rover นะครับผม คลิปหน้า เราจะกลับมาพบกับท่านใหม่นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ